You know the words you told me, love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
คุณหนูตอนนี้เวลา คุณหนูตอนนี้แววตาของบอสเข้าสู่สถานะความคลั่งระดับสามแล้ว ถ้ารุนแรงกว่านี้อีกหน่อยสารน้ำแข็งต้องล้มเหลวแน่ๆ ไปเอายา ซี เจ็ดสิบ มา ซี เจ็ดสิบ แต่เรายังไม่ได้ตรวจสอบผลข้างเคียงทั้งหมดของ ซี เจ็ดสิบ เลยนะครับ หากใช้โดยพลการจะมีปัญหาหรือเปล่า นอกจากวิธีแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีทางไหนสามารถทำให้เขาสงบลงได้ นอกจากจะหาคนที่มีพลังร้ายกาจกว่าฉินเชินและตีให้เขาสลบ ใช่แล้ว คุณอวี่ฉี ลดอุณหภูมิในสระน้ำลงอีกสิบองศาฉันจะออกไปคุยโทรศัพท์ก่อน ผมทราบแล้วครับ เกิดเรื่องกับสามีของคุณลู่ด้วยใช่ไหม นายท่านดูจะสนใจคุณลู่มากเลยนะครับ เรื่องที่ฉันให้ไปสืบความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว หลายวันมานี้พวกเขามักจะปรากฏในความฝันของฉัน ลู่ราวๆกับอวี่ชุยเกี่ยวข้องกันยังไง เขาถูกพิษเหรอ เขาเคยถูกพิษมานานแล้ว พวกเราไม่มีวิธีถอนพิษ ทำได้แค่ยับยั้งมันไว้ พวกคุณไม่มีทางถอนพิษได้แน่ เพราะผมเองก็ทำไม่ได้ คุณหมายความว่าอาเฉินเขา แต่เลือดของลู่ราวๆสามารถบรรเทาพิษในตัวฉินเชินได้ หรือเขาจะเก่งกาจกว่าตระกูลอวี่ ตอนนี้ยังตายไม่ได้ ฉันทำได้แค่ทำให้เขากลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน แต่ฉันไม่สามารถกำจัดพิษทั้งหมดในตัวของเขาได้ พิษชนิดนี้คงจะเป็นสมบัติลับของตระกูลเท่านั้น แต่ทำไมเขาถึงถูกพิษชนิดนี้ได้ ลืมตา อย่าขยับฉันจะฝังเข็มให้ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ขอบคุณนะครับ เราเรามีอะไรเหรอ คือว่าอาเชิญเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่ได้เป็นอะไร อีกสองวันก็กลับแล้ว อาเชิญ คุณซูออกไปเมื่อตอนเช้า และตอนนี้ก็อยู่กับอาเชิญแล้ว แสดงว่าอาเชิญกลับมาแล้วสิ แต่ทำไมเขายังไม่กลับมาบ้าน ทำไมไม่บอกฉัน แกหิวอีกแล้วเหรอ แกกินไปตั้งเยอะแล้วทำไมยังไม่อิ่มอีกเนาะ หรือตัวที่ฉันเลี้ยงคือสัตว์ประหลาดเนี่ย นายหญิงน้อย หืม มีอะไรเหรอ ฉันเป็นอะไรหรือเปล่า คุณอวี่เชิญคุณไปหาหน่อยครับ ถ้าเธอชอบที่นี่ ว่างๆก็มาพักหลายๆวันได้เลยนะ คุณอวี่ขอบคุณที่ช่วยฉันนะคะ ของสิ่งนี้ทำไมถึงอยู่กับเธอ คุณอวี่หมายถึงสิ่งนี้เหรอคะ มันเป็นสมบัติเพียงชิ้นเดียวที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉัน ฉันใส่มันตั้งแต่คลอดแล้วค่ะ แม่ของเธอเหรอ หวังซูเหมย เป็นแม่บุญธรรมของฉันค่ะ ส่วนแม่ผู้ให้กำเนิด ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร จะเป็นอวี่ช่วยหรือเปล่า จี้หยกชิ้นนั้นเป็นของตระกูลอวี่ ฉันและอวี่ช่วยต่างก็มีกันคนละชิ้น ลู่เราเราจะใช่หลานสาวของฉันหรือเปล่านะ คุณอวี่เป็นอะไรไปคะ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่คิดถึงเรื่องบางอย่างขึ้นมา เธอตามฉันเข้ามาสิ ฉันจะตรวจร่างกายให้ ทำไมวันนี้คุณอวี่ดูแปลกๆ เราๆตอนที่ฉันถอนพิษให้เธอ พบว่าเลือดของเธอมีความพิเศษ เธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะขอเจาะเลือดเธอไปทดลอง หากสำเร็จอาจจะมีประโยชน์ในด้านต้านพิษเป็นอย่างมาก ค่ะ ได้ค่ะ ถึงแม้ฉันจะเพิ่งเจาะเลือดไป ถึงแม้ฉันจะเพิ่งเจาะเลือดไป แต่ก็ไม่จำเป็นต้องทำ <coughs> อาหารบำรุงเลือดมากขนาดนี้เลย คุณลูกครับนี่เป็นอาหารบำรุงที่นายท่านให้ผมเตรียมไว้ให้คุณครับ ของพวกนี้บอสของเราได้เตรียมไว้ให้คุณลูกแล้ว ฝากคุณในความขอบคุณในฝากขอบคุณในความหวังดีของคุณอวีด้วยนะครับ
日の光が少しずつ空気を。
แน่ใจนะว่าไม่มีอะไรผิดพลาด เราตรวจสอบ เราได้ตรวจสอบเลือดของคุณและคุณลู่มาหลายรอบมาก ผลออกมาเหมือนกันทั้งหมด คุณลู่เกี่ยวข้องกับคุณทางสายเลือดจริงๆ เขาเป็นลูกสาวของอวี่ช่วยจริงๆ แต่ทำไมน้องสาวของฉันถึงไปชอบคนไม่เอาไหนอย่างลู่อันได้ คุณลู่เหรอ พักผ่อนอยู่ในห้องพักแขกครับ ไปเตรียมเครื่องบินส่วนตัว ฉันจะกลับบ้านพรุ่งนี้ ไปพรุ่งนี้เหรอคะ ใช่ ฉันถึงอยากให้เธอช่วยดูแลบ้านหลังนี้แทนฉันหน่อย คิดเสียว่าเป็นการตอบแทนที่ฉันช่วยเธอและสามีเอาไว้แล้วกัน สามีของฉันเกิดเรื่องขึ้นกับเขาจริงๆ บอส บอสเพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัด หมอซูสั่งไว้ว่าให้นอนอยู่นิ่งๆ ฉันจะกลับบ้าน นายหญิงน้อยไม่ได้หนีไปไหนสักหน่อย อีกอย่างบอสก็เพิ่งจะบอกเองว่าอีกสองวันจะกลับไป ที่ฉันพูดแบบนั้นก็เพื่อตอบเขา ถึงแม้นายหญิงน้อยจะไม่หนีไปไหน แต่คนแซ่อวี่นั่นไม่ค่อยน่าไว้ใจ คุณว่าใครไม่น่าไว้ใจเหรอ ขอโทษทีค่ะ คุณว่าใครไม่น่าไว้ใจเหรอ นายหญิงน้อย หลายวันวันนี้ลำบากคุณแย่เลย มีนายหญิงน้อยอยู่ด้วย ค่อยจัดการง่ายขึ้นหน่อย เธอมาได้ไง ฉันบอกให้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ฟัง อืม เมื่อกี้ไม่รู้ใครรีบร้อนจะกลับบ้าน ฮึ ปากแข็งจริงๆ คนแก่ยิ้มเยอะๆจึงจะน่ารักรู้ไหม อืม คนแก่เหรอ ใช่ดูผิวหน้าตรงนี้เริ่มหย่อนยานแล้ว
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
ถึงแม้เราจะไม่ได้หากินกับหน้าตาแต่ก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ไว้บ้าง ผิวหยาบมากเลย ลูกเราเรา ผิวหย่อนยานฉันเป็นคนหล่ออันดับต้นๆเลยนะ นายหญิงน้อยบอสจะออกจากโรงพยาบาลลูกเดียวเลย แล้วก็ไม่ยอมกินข้าวด้วย หืม ฉันไม่ยอมให้เขาออกจากโรงพยาบาลหรอก โอเค เชือกนี้แน่นพอหรือเปล่า นายหญิงน้อยสบายใจได้เชือกชนิดนี้เป็นเชือกรุ่นใหม่ล่าสุดจากเยอรมัน ทำจากเหล็กเส้นผสมคาร์บอนสูง สองร้อยแปดสิบ คงทนสอง มึน หิวข้าวจนมึนนะครับ <laughs> สองร้อยเก้าสิบแปด คงทน คงทนแน่นอน เออ ทำไมไม่กินข้าวก่อนวะ เอารีบอัดรีบไปกิน
誰かの声が
งั้นนายเอาเชือกนี้
誰かを
ไปให้คนต้มก็แล้วกัน ฉันจะ
光が少しずつ
อยู่เฝ้าเขาเอง นายไปพักผ่อนเถอะ จะ จะดีเหรอครับ ปล่อยให้นายหญิงน้อยดูแลบอส ถ้าหากอาการบอสเริ่มกำเริบ และทำให้นายหญิงตกใจขึ้นมา จะทำยังไง เอ๊ะ ทำไมบอสเงียบไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ถ้านายหญิงน้อยมีอะไร โทรมาได้เลย ชั้นนี้มีแต่คนของเรา เลือกใช้เรียกใช้ได้ตามสบายเลยครับ อืม นายไปพักเถอะ ฮะ ไปได้สักที รู้แล้วเราเธอจะลอบฆ่าสามีตัวเองเหรอ อะ พูดอะไรของคุณนะ ทำไมไม่อยู่รอฉันที่บ้านมานี่ทำไม ยังจะถามอีกนะ ทำไมต้องปิดบังฉันเรื่องที่ป่วยด้วย บอกเธอแล้วจะทำอะไรได้ เธอรักษาได้งั้นเหรอ คุณนิสัยไม่ดี เธอร้องไห้ทำไม
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
เจ็บมากไหม
日の光が少しずつ空気を。
แผลแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก เธออย่าร้องไห้เหมือนฉันตายสิ ตายตายตาย พูดถึงคำว่าตายได้ทุกวัน ให้ฉันมาก็เพราะเป็นห่วง แต่คุณยังจะขู่ฉันอีก คุณรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นห่วงมากแค่ไหนแถมยังสั่งให้คนอื่นไม่ให้บอกฉันอีก คุณเห็นฉันเป็นอะไร แล้วเรา ที่แท้เขาก็แคร์ฉันมากขนาด <laughs> ฮะ ที่แท้เขาก็แคร์ฉันมากขนาดนี้เลยเหรอ นายอวีฉีคนนั้นสู้ฉันไม่ได้เลยสักนิด ฮะ ยังจะยิ้มอีกเขาดีใจมากเลยเหรอที่เห็นฉันร้องไห้นะ เราเราขอโทษฉันผิดไปแล้ว หืม ฉันผิดเองที่ไม่เชื่อใจเธอและฉันก็ผิดที่ไม่ยอมบอกเธอ ฉ-ฉันแค่ไม่อยากให้เธอต้องเป็นห่วง
声がする。誰かをずっと呼んでいる。
เธอ
日の光が少しずつ空気を。
เราเรา ฮะ คุณพูดมากเกินไปแล้ว ฉันก็เลยอยากจะปิดปากคุณมะ มะ ไม่ได้ดีใจสักหน่อย เราเราฉันหิวแล้ว อืม เดี๋ยวฉันให้พวกเขาเอาข้าวมาให้นะ อย่าไป แต่คุณหิวไม่ใช่เหรอ ใช่ฉันหิว แต่ฉันอยากจะกินเธอ ฝึบ หืม ฉันไม่ควรมาเวลานี้ใช่ไหม ฮ่าฟู แล้วเรายังฮันนีมูนไหม คุณอวีกลับมาแล้ว ครั้งนี้คุณอวีกลับมาเร็วมาก ทำงานรวดเร็วสมกับเป็นคุณอวีจริงๆ เอ๊ะ คุณอวีจะไปห้องพยาบาล เอ๊ะ คุณอวีจะไป
誰かをずっと呼んでいる。
เอ๊ะคุณอวีจะขึ้นไป
日の光が少しずつ空気を。
ห้องบรรพชนเหรอ แต่ช่วงนี้ไม่มีพิธีบูชาหรือกิจกรรมอะไรนี่ ฉันจะเข้าไปคนเดียว เซียวชีเองเหรอ มีอะไรหรือเปล่า ลุงมันโหร ผมมีข่าวเรื่องเสี่ยวชุ่ยแล้ว อะไรนะ มับ คุณปู่ นายพูดจริงเหรอ เจอเบาะแสของอวี่ชุ่ยแล้วจริงเหรอ ผมเอาตัวอย่างเลือดมาด้วย แต่ผลสรุปเป็นยังไงก็ต้องลองตรวจสอบก่อนครับ แล้วพลังของเขาถูกปลุกหรือยัง ฮันนีมูนเหรอ ช่วงนี้เกิดเรื่องขึ้นมากมายฉันเองก็อยากจะพักผ่อนสักหน่อย
誰かを
อืม ถ้าไปฝรั่งเศส
日の光が少しずつ空気を。
ถ้าไปฝรั่งเศสฉันมีบ้านอยู่ปารีส แต่ถ้าไปอังกฤษฉันมีบ้านอยู่ที่ลอนดอน แต่ถ้าเธอไม่ชอบยุโรป เราไปอเมริกาเหนือก็ได้นะ ฉันมีคฤหาสน์อยู่ที่นั่นหลายแห่งเหมือนกัน แต่ถ้าเธอยังไม่ชอบก็เลือกจากแผนที่ได้เลย ฉันจะได้ให้เบนไปซื้อเก็บไว้ เลือกแผนที่เนี่ยนะ เลือกจากแผนที่เนี่ยนะ ยังมีเกาะอีกหลายแห่ง นี่เขากำลังอวดด้วยอยู่ใช่ไหมเนี่ย เราเราเธอเป็นอะไรไปไม่ดีใจเหรอ ไม่อยากไปก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ฉันยังประกาศไม่ได้ว่าเธอเป็นภรรยาของฉัน โดยเฉพาะการไปเมืองทีในครั้งนี้ ศัตรูของฉันเยอะเหลือเกิน มะไม่ใช่ ฉันพูดได้ไหมว่าตกใจในความรวยของ ฉันพูดได้ไหมว่าตกใจในความรวยของคุณน่าอายจริงๆ ฉันแค่กำลังคิดว่าจะไปที่ไหนดี เพราะยังไม่เคยไปต่างประเทศ ต้องคิดให้ดีๆหน่อย
誰かを
ไม่เป็นไรเธอ ค่
日の光が少しずつ空気を。
อยๆคิดอยากไปเมื่อไหร่ก็ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันทำเรื่องแบบนี้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องทำให้เราเรามีความทรงจำที่ดี คู่มือฮันนีมูน ประธานกรรมการฉินเชิญลาพักร้อนประจำปีตั้งแต่วัน X ตั้งแต่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ พระเจ้าบอสหรือเปล่าคนบ้างานลาพักร้อนเนี่ยนะ ฉันเข้ามาทำงานที่บริษัทตั้งแปดปีนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นบอสลางานปีนี้เกิดอะไรขึ้น ลาติดต่อกันยี่สิบวันไม่ได้เห็นเทพบุตรหลายวัน ฉันต้องไม่มีสมาธิทำงานแน่เลย บ้านเก่า เสี่ยวฉันจะลางานยี่สิบวันเหรอ เขาจะทำอะไรเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ประธาน คิว ไอ ดี ไม่เข้าบริษัทยี่สิบวัน บริษัทจะทำงานต่อได้ยังไง
誰かを
เอาโทรศัพท์ให้เขาฉันจะถามเขาให้เคลียร์
日の光が少しずつ空気を。